ปล่อยนะคุณนะ
เพื่อนฉัน โอเค
ขอยังรอด
เอาปืนยาสลบยิงปืนยาสลบยิง
ยิงเดี๋ยว
เอาไปยาสลบยิงเอาไปยาสลบยิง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 
ถอย
เดี๋ยวเรายกเดี๋ยวเรายกไหม
ยก
ยกโอเค
คนเดียวพอ
เออ
ยังไม่ตาย
เป็ด
เออเป็ด
วาย
เอาเพื่อนเอาเลือดเลยเพื่อน
หาย
เอา
อะไรทำอะไรกันอ่ะ
เพชร ผ้าสายตาไป
โอ๊ย
เสียงเธอไม่เข้าอ่ะเสียงเธอไม่เข้าไหม
ขอโทษ
อ๋อปิดไมค์
เอ๊ะ
ปิดไมค์อยู่
คุยกับใครอ่ะ แล้วก็ยื่นให้คุณนะแล้วก็ไม่เปิดแล้วคุณนะเขาก็งงว่ายื่นให้เขาทำไม
แล้วเขาก็งง โอ้ my god
ปิดไมค์ผมลืม
เอ้า
ผมก็ว่าเขาไม่รับวะ พูดคนเดียวตั้งนาน